ครับสำหรับการซ่อมรองเท้า แค่เฮาหาอุปกรณ์ จาก สวัสดีครับ มื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ดีคักครับ ช่อง YouTube น้องใหม่ครับ ผมจะพาพี่น้อง มาซ่อมรองเท้าครับที่รองเท้าสายขาดครับ คือรองเท้าคู่นี้พื้นมันก็ยังดีอยู่ครับ ครับแต่ว่า กิ่งนี่ บ่ขาดครับข้างนี้ ยังพอใส่ได้อยู่ครับผมเลยจะ มาซ่อมให้พี่น้อง ชม เพื่อว่าจะใส่งาน ได้อีก ไปอีกระยะหนึ่งครับ แต่ว่าพี่น้องเขามาชมแล้วก็ขอให้พี่น้อง กดติดตามช่องดีคักให้นำเลยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจของ ช่องจะได้ ทำคลิปให้พี่น้องชมอีกต่อไปครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับการสวมรองเท้าครับแบบง่ายๆครับ นี่ครับมาเริ่มการสวมกันเลยครับ คือนี่ สายที่ขาด นี่ครับเอา ฝาห้องป๋อง กาแฟก็ได้ครับ
มาขอเอาบอกกินของที่ผีว่าแต่ไปซื้อบอกกินก็ไปไปซื้อบอกคุณก็บอกเงินเขาบอกมา ปลูกบอกฮุงเปลี่ยนแผง เมื่อเขา ป่าเพื่อนบอกฮุงเทิมเดี๋ยวมา ไม่ได้หนีมาขอ
รถกูมันจะมา
แต่สอนอยู่ ตัวจะ หนึ่งสองสาม ยี่สิบเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดเลขสี่ห้าหกเจ็ด วันที่ วันที่สามสิบ
ขาวเลยครับใส่ บ่ต้องใส่หลายหรอกครับใส่จักหน่อยๆใส่น้ำหยด เพื่อว่ามันเสื่อม เสื่อมไปกับสายมันครับ สาวบ่ได้เปลืองหรอกครับใส่นิดเดียว เบิดไปนิดเดียว ใส่ได้แล้วครับเลย สำหรับการซ่อมรองเท้าไว้ใส่ ก็ ใส่ได้ เหมือนรองเท้าใหม่ครับ ครับสำหรับการซ่อมรองเท้า แค่เข้าหาอุปกรณ์ จาก ป๋องกาแฟนี่ก็ได้ครับ โฟม กาวร้อนครับแค่สามอย่าง เอามา ใส่ตรงที่ สายมันขาดนะครับ แล้วก็เสื่อมตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ใส่ได้เหมือนปกติเหมือนใหม่ครับ สำหรับการซ่อมรองเท้า ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าพี่น้องอยากซ่อมลองเบิ่งก็ทำตามนี้นะครับตามที่ผมทำนะครับ สำหรับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ